สวัสดีครับนี่ก็มาพบ กับSpore อีกครั้งนะครับ ตอนนี้อยู่กับไอตัวเลือด250นะครับเดี๋ยวหนีมันก่อน <laughs> มันโหดเกินเลยไปหาตัวอื่นก่อนดีกว่า ไอตัว250นี่เดี๋ยวค่อย สวัสดีพวก อะไรโพสเหรอ เอาดอกไม้ เอาได้เว้ย นี่ร้องเพลงเก่งนะเว้ย อ้าว ทำไมอ่ะ เอาฝนตกกำ นี่ทำได้ เออมันสองตัว ได้ไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหม โอ้ไม่ไหวไปตัวอื่นก่อนก็ได้ เอาไปเผานี้ไป มันยังไม่เกิดเลยอ่ะ เดี๋ยวรอมันเกิดก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันโกรธอะไรแล้ววะ เบบี้อ๋ออยู่ในน้ำ คุยไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ไปหาเขาอื่นเอานี้พอนี้ ไป นี่ไงน่าจะพอได้อยู่ คุยเลยสวัสดีพวก มา เอ้ยได้เว้ยโอ้โหไม่ได้ละ ผมว่าครับเราคงต้องไปหาเมียก่อนเลย ไปปรับแต่งร่างกายนะครับ ไป วิ่ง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 ไอ้เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวนี้ ป้าบเรียบร้อย ไปเลยเพิ่มมีดอกไม้นี่เยอะๆนะครับ เดี๋ยวนี้ด้วย แงบ ไป มันเรียกเราใหญ่เลย ข้าวอะไรของมันวะ มา เร็วสิเฮ้ย มาดูกันว่าเราได้อะไรมาใหม่บ้าง ได้มือนะครับ มือมาใหม่ แล้วไงเอ่ย วิซาร์ด คล้ายๆกิ้งก่าปะวะ เอานี้ด้วยว่า เดี๋ยวถอดนี่ก่อน มานี่ มานี่ นี่เอาไป นี่ โอ้ <laughs> กล้ามโต นี่ มาดิ นี่อย่างเท่ โอเค ได้ขาใหม่ด้วย เปลี่ยน เอ้ย กดอันนี้ อันนี้ อะไรอะ อ๋อ มี อันนี้คือแบบแมลงใช่ไหม โอ้โห อะไรวะ ไม่เอาเดี๋ยวเอาสปอร์ด้วย อันนี้เหมือนตามแมลงสาบใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ตามแมลงสาบ ตามแมงวันเลย ลองเปลี่ยนดิ เหมือนเดิมปะวะ มีปากมาใหม่ด้วย นี่ ซิงเวล4เลย แงบ โอ้โห เบลเลอร์ครับ โอเค ปรับแต่งร่างกายมาก่อน เรียบร้อย โอเค รู้สึกเราจะโล่ไปไหมเนี่ย ไม่หรอกมั้ง ต่อ มีมือเพิ่มนะครับ ใช่ไหม เท้ากับมือป่ะ อันนี้เท้า เอานี้ด้วย เอ้ย เดี๋ยว แดนรู้สึกเรายังไม่มีนะ เอานี้ดีกว่า เป็นมิด โอเค ส่วนมือนี่ มีโพสเวล3อันเราเอาโพสด้วยนะ จะได้เป็นมิตรกับคนอื่นได้ง่าย เหมือนกบเลยวะ เดี๋ยว โอเค มีอะไรเพิ่มเลย ชาร์จ สปีด อ๋อ นี่ออกไปนะ ใส่นี้ไปแทน แล้วก็ อันนี้ออก นี่ 2ใช่ไหม ชาติสไตล์เราอยู่ที่อะไรเนี่ย เบอร์1อะ เอาเบอร์2อันนี้สไตล์เบอร์ อันนี้คืออะไรวะ ก็ออกได้นี่หว่า ใส่นี่ไปดิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะออก มีใบไม้มาเพิ่ม เราเปลี่ยนดีกว่า นี่มันเวล2เดี๋ยวเลยเอานี่ออก ใส่นี่แทนนะ เรียบร้อย โอเคเสร็จแล้วไป เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า สีนี้บ้างดีไหม ไม่ เท่เท่เท่ โอ้ยทำไมมันน่าเกลียดอย่างงี้วะ เอาสีแดงเนี่ยลองสีแดง เออสีแดงค่อยดูหน้าเกรงขามหน่อย ไป เอาครับเปลี่ยน เรียบร้อย มีไข่งอกมา3อัน เหมือนจะเป็นลูก <laughs> ไอ้สองตัวนี้เป็นใครก็ไม่รู้โอเคเราเกิดมาแล้วนะแล้วก็ เอาปล่อยพวกนั้นไปแล้วก็เอานี่มาแทนดีกว่า เต้นก่อน อึบอึบ เรียบร้อย แล้วก็เอาคนเลือดเยอะๆเลย แรงเรียบร้อย โอเคเราไปหา นี่ดีกว่า ดู เลือดตั้ง32เนี่ย สวัสดีพวก มา โค้ด อ๋อ อันนี้เป็นเต้นใช่ไหม ร้องเพลงดิร้องเพลง อะไรวะเต้นเต้น เรียบร้อย โอ้ได้แดนมา4เลยสุดยอด เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับประมาณแถวๆนี้แล้วกันเนาะเราไปหาพวกก่อนดีกว่า ไปไปไปเอ้ยคุยนี้ให้เสร็จเลยมา จะเอาให้เป็นแบบเป็นมิตรภาพนะครับ ได้อีกแหละ ร้อยเหลืออันนึงเราได้40 DNA เรียบร้อยได้40 DNA นะครับเดี๋ยวเราไปหาอีกเผ่า เผ่านี้มันกดแค้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการมันดูเลือดก่อน29 29มีใครเลือดเยอะไหมเลือดเท่าไหร่เอ่ย25โอ้ยสบาย จัดการตัวเลือดเยอะก่อนนะครับไป ขอคิดก่อน หาตัวนี้ก่อน เอามันเอามัน เอาเลยต่อต่อ เฮ้ยก่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย โอ้ยตาย แพ้เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รู้กันเผ่าแล้วรู้กัน
นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปของเราจบแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบออกไปไหนนะครับ กดติดตามตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สมัครรับข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วกดไปที่กดไลค์นะครับ กดไลค์ไม่พอกดแชร์ด้วย ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับ สุดยอดเบยอีอี แล้วก็กดแชร์ไปเลยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้กำลังใจอีกก็กดคอมเมนต์ไปเลยนะครับ บอกว่า อะไรดี ทำต่อทำต่อ จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับ ส่วนทางเรานะครับ ตอนนี้ก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับ ซึ่งกดดูได้ตรงนี้เลย นี่ เราจะมาโผล่หน้าลิงก์นี้นะครับ เป็น facebook.com/uncletstudio นะครับ ก็กดถูกใจไปเบย ป้าบ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจของเราด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย